นาเราเคยดีแต่ทำไมปีนี้มันหว่านไม่ขึ้นหรือขึ้นบางโดยเฉพาะปลายน้ำท้ายนาไม่ยอมแทงหน่อแทงรากพอโตมาหน่อยก็ย่อยตายไม่ได้ต้นเพราะมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในแปลงพื้นที่เพาะปลูกที่เสี่ยงต่อการใช้น้ำเป็นพิษทำนาใกล้แหล่งชุมชนเมืองทำนาใกล้โรงงานอุตสาหกรรมทำนาขุดตักหน้าดินทำนาใกล้ดินถมใหม่ทำนาใช้น้ำบาดาลที่มีค่าน้ำไม่เหมาะสมเป็นต้นดินเปรี้ยวจัดดินเป็นกรดจัดหน้าดินเค็มดินเน่าลึกดินที่ปนเปื้อนสารเคมีทำให้คุณภาพดินแย่ลงพี่น้องท่านใดที่เป็นแบบนี้บ้างครับเรามาหาทางออกร่วมกันครับวิธีการที่จะทำให้ผืนนาเรากลับมามีโครงสร้างดินดีให้ข้าวขึ้นต้นดีคือวิธีการที่ลุงแหลมจะแนะนำต่อไปนี้ครับซึ่งผ่านการพิสูจน์มาแล้วประมาณ300ไร่ด้วยแปลงนาที่เจอพิษแตกต่างกัน พอใจไหมกับตัวนี้
พอใจครับ ใครไม่เชื่อก็ลองใช้ดูได้ครับ ใบสะอาดสวยน้ำไม่เน่าเหม็นใส มันดีจริงครับ ลองใช้ดูแล้วจะรู้เลยครับ
เราจะใช้วิธีการในช่วงที่เราเตรียมดินหยดย่ำเทือกด้วย2ตัวช่วยนี้ครับ 1 เอนไซม์ไอริน 2 ไอรินฮิวเมต2ตัวช่วยนี้จะทำให้พิษในดินลดต่ำลงจะทำให้อินทรีย์วัตถุในดินกลับคืนมาจะทำให้ดินปลดปล่อยแร่ธาตุได้จะทำให้ออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ในดินกลับคืนมาแต่เราต้องทำก่อนที่จะหว่านข้าวลงไปนะครับขอเน้นย้ำในนา10ไร่ใช้ไอรินฮิวเมต500 กรัมใช้เอนไซม์ไอริน5 ลิตรผสมน้ำแล้วก็หยดก่อนจะย่ำเทือกหลังตีดินดีที่สุดนะครับแล้วก็ทำเทือกกวนดินทำนาตามปกติให้มันฟอกดินล้างพิษอยู่ในนาเรา3วัน5วัน7วันได้ทั้งนั้นยิ่งนานยิ่งดีนะครับข้าวขึ้นดีขึ้นเสมอรากสวยหนอดีต้นสวยพร้อมจะแตกกอดีหมดปัญหาเรื่องข้าวเมาตอซังแม้จะเป็นนาเทือกสดก็ตามหมดปัญหาเรื่องข้าวไม่กินปุ๋ยข้าวไม่แตกกอข้าวออกรวงไม่เสมอนี่คือสูตรเริ่มต้นของการฟอกดินล้างพิษเพื่อให้โครงสร้างดินกลับมาดีครับเราจะทำอย่างนี้ไปสักรุ่น2รุ่นอยู่ที่ว่านาของท่านเจอพิษเก่าหรือพิษใหม่หรือพิษมาซ้ำอยู่เรื่อยๆนะครับ
ชุดฟอกดินล้างพิษชุดใหญ่พิเศษจากราคา 2,650 บาท เหลือเพียง 2,200 บาทใช้ได้ 20 ไร่ ชุดกลางจากราคา 2,250 บาท เหลือเพียง 1,850 บาท ใช้ได้ 10 ไร่ ด้วยสูตร IRI ดินพลิกชีวิตจาก IRI Intergroup